สวัสดีค่ะ อาจารย์ผจงกร ศรีไพโรจน์นะคะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสุราษฎร์พาณิชยการค่ะ วันนี้มาเชิญและชวนนักเรียนนักศึกษา และท่านผู้ปกครองมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราค่ะ วิทยาลัยของเราปีนี้เปิดมาเป็นปีที่ 48 แล้วนะคะ เรามีความเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษา ด้านอาชีวศึกษา เรามีคุณครูที่พร้อมจะดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะ คุณครูเรามีเทคนิคในการดูแลนักเรียน ใส่ใจเอาใจใส่ดูแล และเข้าใจความแตกต่างของนักเรียน แต่ละบุคคลสามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างดีทีเดียวค่ะ เรามีเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่เน้นความรู้ด้านวิชาการ เน้นทักษะการปฏิบัติในวิชาชีพให้นักเรียนสามารถทำงานและปฏิบัติได้จริง วิทยาลัยของเราเป็นวิทยาลัยแห่งความสุขค่ะ College of Happiness วิทยาลัยมีเป้าหมายในการจัดการศึกษา ต้องการให้นักเรียนเป็นผู้มีความรู้สามารถไปสร้างงานได้ สามารถเป็นผู้ประกอบการที่ดีได้ในอนาคต จบออกไปเป็นผู้ที่มีคุณภาพที่ดีของสังคมสำหรับปีการศึกษา 2567 ที่จะมาถึงมาเป็นลูกศิษย์ของผู้อำนวยการนะคะ ให้ผู้อำนวยการได้ดูแลเอาใจใส่ทุกๆคนค่ะ แล้วเรามาพบกันที่วิทยาลัยนะคะ See you ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนครับ ผมอาจารย์รัฐพัฒน์พัฒนาศิริรักษ์นะครับ อาจารย์มิว เป็นผู้ช่วยผู้จัดการที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสุราษฎร์พาณิชยการครับ วิทยาลัยของเรานะครับ เปิดดำเนินการมาแล้วกว่า 48 ปี เป็นวิทยาลัยเอกชน ประเภทอาชีวะแห่งแรกครับ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตลอดระยะเวลา 48 ปีที่ผ่านมา เราผลิตนักเรียนนักศึกษาออกสู่สังคมแล้วมากกว่า 60,000 คน วิทยาลัยของเรามีจุดเด่นที่อยากจะบอกท่านผู้ปกครองกับนักเรียน 3 ข้อครับ จุดเด่นประการแรกครับ เรามีคุณภาพที่ดีกว่า คุณภาพของที่นี่การันตีด้วยสถานศึกษารางวัลพระราชทาน วิทยาลัยมีระบบในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายครับ เรามีรูปแบบของ block course hybrid การฝึกงานด้วยทีมคุณครูคณะอาจารย์นะครับ ที่จบการศึกษาในคุณวุฒิระดับปริญญาโทมากกว่า 50% และเรายังมีเครือข่ายสถานประกอบการที่ให้ความร่วมมือในการจัดการศึกษากับวิทยาลัยครับ มากถึง 100 หน่วยงาน จุดเด่นประการที่ 2 ครับ เร็วกว่า วิทยาลัยของเราครับ มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่รวดเร็วและใกล้ชิด ผ่านกลไกของคุณครูที่ปรึกษา คุณครูผู้สอนและสาขาวิชา อันนี้เราได้รับคำชมจากผู้ปกครองหลายคนเลยนะครับ ลดอัตราการออกกลางคันของนักเรียน ยืนยันได้ว่านักเรียนทุกคนที่มาเรียนที่นี่จะจบการศึกษาออกไปตามกำหนดครับ ประการที่ 3 ที่นี่มีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า ด้วยระบบการบริหารที่มีประสิทธิภาพและยืดหยุ่นทำให้นักเรียนที่นี่ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเรียนการสอนได้มากกว่าที่อื่นครับ เรามีการให้ทุนการศึกษาศรีไพโรจน์เรียนฟรีค่าเทอมสำหรับนักเรียนระดับชั้น ปวช และสำหรับนักเรียนระดับชั้น ปวส นักเรียนสามารถแบ่งจ่ายค่าเทอมออกเป็นงวดๆได้ ดีกว่าเรื่องคุณภาพ เร็วกว่าเรื่องการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ถูกกว่าเรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียน แล้วมาพบกันที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสุราษฎร์พาณิชยการแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ